มันต้องอยู่ให้ได้ ต้องดำรงชีวิตด้วยตัวเอง เพราะมันเป็นลูกของอินทรี ลูกของพญานกผู้เข้มแข็งและสง่างาม
มาเล่าสู่กันฟัง ตามประสาคนคุ้นเคย มาเล่าสู่กันฟัง เล่าสู่กันฟัง เล่าสู่กันฟัง
บนภูเขาสูง หน้าผาชัน คือที่ซึ่งพ่อและแม่นกอินทรีเลือกที่จะสร้างรัง วางไข่ เพื่อให้กำเนิดลูกน้อย มันเลือกชัยภูมิแบบนี้เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกรบกวนจากสิ่งมีชีวิตอื่นๆ เพื่อฝึกลูกที่จะเกิดขึ้นมาให้ชินกับพื้นที่สูงๆ ที่ซึ่งมีอากาศหายใจน้อยและเบาบาง แล้วพ่อกับแม่นกก็ช่วยกันทำรัง มันช่วยกันเลือกแผ่นหินขนาดพอประมาณ วางเป็นพื้นชั้นแรก เอากิ่งไม้ใหญ่ๆมาวางบนแผ่นหินเป็นชั้นที่สอง เอากิ่งไม้หยาบๆและมีหนามแหลมมาวางทับบนกิ่งไม้ใหญ่เป็นชั้นที่สาม เอาใบไม้มาวางทับบนหนามแหลมเป็นชั้นที่สี่ หลังจากนั้นแม่นกจะจิกขนอ่อนใต้ปีกของตัวเองนำมาปูทับด้านบนสุด เพื่อให้เป็นที่นอนแสนนุ่มสบายเป็นขั้นตอนสุดท้าย แล้วมันก็วางไข่ไว้ในรังอันอ่อนนุ่มด้วยขนของแม่ เมื่อลูกนกฟักออกเป็นตัวเล็กๆ มันจะหาอาหารให้ลูกกินจนอิ่มทุกวัน เมื่อเวลาผ่านไป แม่นกดูว่าลูกของมันเริ่มจะแข็งแรง มันจะเริ่มคาบขนนกชั้นบนสุดทิ้งออกไปจนหมด ทำให้ลูกนกรู้สึกตัวว่ามันจะต้องเจอกับใบไม้ที่แข็ง ไม่นุ่มเหมือนกับขนของแม่ที่เคยนอนตอนแรก แต่มันต้องปรับตัว หลายวันต่อมา แม่นกค่อยๆรื้อใบไม้ออกอีก ในชั้นนี้ลูกนกจะเจอแต่กิ่งไม้ที่หยาบและหนามแหลมที่ทิ่มแทงตลอดเวลา ทุกครั้งที่พลิกตัวก็จะต้องทำค่อยๆ แน่นอนมันไม่มีความสุขเหมือนตอนแรก แต่มันก็ต้องอยู่ให้ได้ หลายวันต่อมาแม่ของมันค่อยๆรื้อหนามแหลมออกจนหมด ตอนนี้ลูกนกจะต้องยืนบนกิ่งไม้หยาบๆ ซึ่งต้องทรงตัวให้ดี ไม่เช่นนั้นก็จะร่วงลงไปจากรัง มันต้องทำให้ได้ เพราะมันจะต้องเติบใหญ่ขึ้นมาเป็นนกที่แข็งแรง เมื่อแม่นกได้ฝึกความอดทนทุกอย่างให้ลูกนกได้สัมผัสแล้ว แม่นกก็รื้อแผ่นหินทิ้งไป ที่ตรงนั้นไม่สามารถอยู่เป็นรังพักได้อีกต่อไปแล้ว แม่นกจะใช้กรงเล็บจับลูกบินขึ้นไปในอากาศที่สูงมากๆแล้วปล่อยลูกนกลงมา ลูกนกซึ่งยังไม่ได้เรียนรู้การบิน ร่างน้อยๆลอยคว้างอยู่กลางอากาศและละลิ้วลงมาอย่างรวดเร็ว สัญชาตญาณทำให้มันต้องกางปีกออกเพื่อประคองตัวเอง พยายามตะกายอากาศเพื่อความอยู่รอด พอใกล้จะถึงพื้นแม่นกก็จะบินโฉบมารับลูกก่อนอย่างแม่นยำ แล้วพาลูกกลับขึ้นไปบนฟ้ากว้าง ปล่อยลงมาอีก ทำอย่างนี้หลายๆครั้ง จนลูกนกเรียนรู้ที่จะกางปีกและลอยตัวอยู่ในอากาศ แม่นกพาลูกของมันฝึกบินอย่างนี้ทุกตัว หลายวันผ่านไป อินทรีน้อยก็บินได้ แม่นกจะพาลูกออกฝึกหากินทุกวัน จนลูกรู้จักหากินได้ด้วยตัวเอง หลังจากนั้นพ่อแม่นกก็จะจากไป โดยไม่กลับมาหาลูกนกอีกเลย เพราะมันถือว่ามันได้ทำหน้าที่ให้ลูกดีที่สุดแล้ว ลูกสามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้ว แม่ได้ฝึกได้ทดสอบความอดทน เลี้ยง และสอนให้ลูกรู้จักความเปลี่ยนแปลงในการที่จะมีชีวิตอยู่แต่ละขั้นตอนหมดแล้ว สอนทุกอย่าง และลูกก็ได้สอบผ่านทุกขั้นตอนแล้ว มันต้องอยู่ให้ได้ ต้องดำรงชีวิตด้วยตัวเอง เพราะมันเป็นลูกของอินทรี ลูกของพญานกผู้เข้มแข็งและสง่างาม พ่อและแม่นกอินทรีสอนลูกให้แข็งแกร่ง เด็ดเดี่ยว เข้มแข็ง เพราะพ่อแม่ไม่ได้อยู่เลี้ยงดูลูกได้ตลอดไป มันรักเป็นและเลี้ยงเป็น มันจึงไม่ต้องห่วงแม้ยามที่จากไป